สสสหรัฐเสนอมติถึงรัฐสภาเรียกร้องรัฐบาลไทยปกป้องสิทธิมนุษยชนยุติคดีการเมือง ชัดเจนว่าเป็นการกดดันชี้นำก้าวก่ายอำนาจอธิปไตยของไทยเรื่องกฎบัตรกฎหมาย แล้วก็เรื่องกฎหมายสำคัญที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์องค์พระประมุขของไทยด้วยอ้างว่าเป็นเรื่องคดีการเมือง
อืม ค่ะ
เร่งกันเหลือเกินก็คือสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ รายงานข่าวจากประชาไทยสสสหรัฐเสนอมติถึงรัฐสภาเรียกร้องรัฐบาลไทยปกป้องสิทธิมนุษยชนยุติคดีการเมือง
ค่ะ
เผือกมาถึงประเทศไทยเลย นี่ขนาดว่าประเทศไทยตอนนี้กำลังเลือกเลือกตั้งไปแล้วนะ
อา ใช่
แล้วก้าวไกลเพื่อไทยนี่ คะแนนมานะอันดับหนึ่งอันดับสองนะ
ค่ะ อืม
ล่าสุดทางฝั่งสหรัฐเสนอมติถึงรัฐสภาก็คือที่ท็อปนิวนำเสนอไปนั่นแหละ
ค่ะ
รายละเอียดเนื้อหาเนี่ยชัดเจนว่าเป็นการกดดันชี้นำก้าวก่าย อำนาจอธิปไตยของไทยเรื่องกฎบัตรกฎหมาย แล้วก็เรื่องกฎหมายสำคัญที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์องค์พระประมุขของไทยด้วยอ้างว่าเป็นเรื่องคดีการเมือง
อืม
เผือกอะไรขนาดนั้น
อีกอย่างก็ไปสังเกตการณ์ไง วันเลือกตั้งด้วยนั่นน่ะ
เนี่ยอันนี้สสสหรัฐนะ
ค่ะ
เสนอมติถึงรัฐสภานะแล้วก็เมื่อวานนี้ยังไม่ทันรับรองผลเนี่ยสถานทูตสหรัฐโดยเอกอัครราชทูตสหรัฐ ออกเป็นถ้อยแถลงนะฮะ
ค่ะ
เนี่ย เนื้อหาก็คือเฝ้า รอ การรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการสุดท้าย นั่นคือท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกานะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่สสคนนี้นะฮะแถลงการนี่คือเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยโรเบิร์ตโกเดก
อืม ค่ะ อืม
นี่เป็นอย่างนี้เลย
จุนมาก
คือที่ต้องแยกกันเพราะว่าสสคือสส
ค่ะ
สสคือฝ่าย นิติบัญญัติของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแต่เนี่ยคือตัวแทนของฝ่ายบริหารสหรัฐอเมริกา ก้าวก่ายประเทศไทยทั้งฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐและฝ่ายบริหารของสหรัฐเอง แล้วเมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้สัมภาษณ์นักข่าว ก็พูดทันทีเลยประเด็นเรื่องนิรโทษกรรมคดีที่อ้างว่าเป็นคดีการเมืองรวมหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะ ประเด็นคำถามก็คือหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแต่ละกรณี หนักเบาต่างกันออกไป ไปด่าในหลวงหน้าสถานทูตเยอรมัน นั่นก็โดนหนึ่งหนึ่งสอง ไปคุกคามขบวนเสด็จของพระราชินี นั่นโดนมาตราไปคุกคามขบวนเสด็จ
ค่ะ
ไปจาบจ้วงด้วยการด่า
อืม
นะด้วยการให้ร้ายด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ โดนหนึ่งหนึ่งสอง แล้วทั้งหมดเนี่ย จะนิรโทษกรรมหมดนะ
อื้อฮือ
แล้วหลังจากนี้มันจะเป็นบรรทัดฐานอะไรตามมา
ค่ะ
ลองคิดดูเลือกตั้งครั้งหน้า มวลชนของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งทำมันทุกอย่างทำผิดกฎหมายบ้านเมืองทุกข้อหาอ้างว่าเป็นเรื่องการเมือง
ค่ะ
แล้วพรรคการเมืองที่เคลื่อนไหวอีกขาหนึ่งของตนเนี่ยได้อำนาจรัฐนิรโทษกรรมให้หมด เราจะเอามาตรฐานนี้กันเหรอ แล้วคนที่ลงเป็นสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยโดนหลายคนนะ
ค่ะ
ผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยไปในทิศทางเดียวกับที่สหรัฐยื่นจมูกเข้ามา เรียกร้องกดดันประเทศไทย นะ คนไทย เชื่อว่าคนไทยเนี่ยยอมอยู่ใต้ตีนสหรัฐหมดเลย ในขณะที่คุณพิธาประกาศจะเป็นรัฐบาลคุณต้องเป็นรัฐบาลของประเทศไทยนะ
ของทุกกลุ่มทุกคน
ไม่ใช่ไปเป็นนายหน้าของใคร นี่คือคำถามใหญ่แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่คนไทยเนี่ยต้องติดตาม ในแฟนเพจหรือ History ได้มีการนำเสนอแบนเนอร์นี้ ไทยเสี่ยงเสียเอกราช จากสงครามล่าอาณานิคมยุคใหม่ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เราแทบไม่รู้ตัว แล้วก็นำเสนอเป็นสกู๊ปนะฮะ
ค่ะ
ว่ารูปแบบการล่าอาณานิคมในอดีตเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วในปัจจุบันนะ พวกพี่เบิ้มประเทศมหาอำนาจเปลี่ยนวิธีการแทรกแซงทางการเมือง แนบเนียนขึ้นไม่เข้าไปมีบทบาทโดยตรงโจ่งแจ้ง
ค่ะ
แต่ใช้วิธี แทรกแซงแบบที่เรียกได้ว่าสงครามตัวแทน นะ proxy war โดยพวกมหาอำนาจ นะจะใช้อิทธิพลหรือเครือข่าย ในการแทรกแซงการเมืองของประเทศอื่นๆเพื่อมาเป็น รัฐบริวาร นะ กรณีชัดๆฮ่องกง นะ มีการได้รับการสนับสนุนนะการเคลื่อนไหวจากต่างประเทศ
ค่ะ
นะ ไม่ได้เป็นการเข้าไปยึดครองหรือเข้าไปแทรกแซงตรงๆอ่าแล้วก็รวมไปถึงอีกกรณีอื่นๆอีกหลายประเทศนะซึ่งอันนี้คือรูปแบบการแทรกแซงไม่ใช่การสนับสนุนอาวุธทางการทหารโดยตรง
ไม่ได้ส่งอาวุธไม่ได้อะไรโดยตรง
อย่างฮ่องกงเนี่ยเป็นการแทรกแซงการเมืองในฮ่องกงผ่านคำแนะนำและเครือข่ายนะสงครามตัวแทนมีหลายรูปแบบ
ค่ะ
แล้วอันนี้แหละที่ทำให้ไทยเนี่ยสุ่มเสี่ยงเสียเอกราชในการล่าอาณานิคมยุคใหม่ อันนี้คืออีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store